โอ้โห ดึงแฮงพี่น้อง โอ้โห เอาขึ้นก่อนพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวศรีเกตนี่พาพี่พาน้องมายามเบ็ด มาใส่เบ็ดยามกลางเว็นพี่น้องครับ ยามเก่าพี่น้องครับ เคยถืกเคยได้หลาย ได้หลายอีหลีเมื่อวานก่อนพี่น้อง วันนี้ก็มายามหลังแรกพี่น้อง ทรงตึงๆ บ่รู้ว่าถืกบ่ เอ้า ทรงถืกอยู่พี่น้อง หนมเยิบๆ อยู่พี่น้อง คือบ่ออก โอ้ คือสิโตใหญ่พี่น้องครับ โตใหญ่ปะ เอา เอาพี่น้อง แต้มแรกแฮงหมานพี่น้องครับ เอา ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่พี่น้องครับ ย่านมันหลุดพี่น้อง ขออนุญาตเอาก่อนพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หลังสองพี่น้องครับ ทรงดินดินพี่น้องครับ หลังแรกว่าหันไทยให้พี่ให้น้องหลุดพี่น้องครับ ยกขึ้น แต่บ่ได้พี่น้องครับ ตกลงน้ำ ได้แต่แนม ได้แต่ยืนแนมครับ เบ็ดเออ หนาเอออยู่ เอาเบื้องหลังนี่มึงพี่น้องครับ ทรงคือดึงแฮงแท้ โอ้ ค่าอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่บ่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ สิหลุดแล้วพี่น้อง ยกก่อนพี่น้องครับ สิหลุดแล้ว ขออนุญาตเอาเด้อพี่น้อง แต้มสอง แต้มแรกหลุดแล้วพี่น้องครับ เฮ็ดหนาเอออยู่หั่น เอา ขออนุญาตเอาพี่น้องครับ แต้มแรก 3 นิ้วนี่แล้วพี่น้องครับ เอามันมา หลังสองครับพี่น้องครับ ทรงดึงๆ อยู่พี่น้อง โอ้ อยู่ อยู่ อยู่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้องครับ เห็นบ่พี่น้อง ปลานิลพี่น้องครับ ปลานิลกำลังงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ 3 นิ้วเลยพี่น้อง ทอดใส่ปลาเกลือพี่น้องครับ ทอดอย่างเดียว ทอดกินเบิดได้เบิดกลางพี่น้อง ดูนี่ เอา เก็บแต้มก่อนพี่น้องครับ มันๆ พี่น้อง แต้มสามพี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อกี้หลังนี้ดึงยางแฮงพี่น้อง บ่รู้สิอยู่บ่ ดึงแบบแฮงพี่น้องครับ พยายามเบิ่งพี่น้อง ตกน้ำมาเนาะ โอ้ อยู่พี่น้องครับ แบบใหญ่พี่น้องครับ นี่ ใหญ่พี่น้องใหญ่ ขออนุญาตเอาเด้อพี่น้องเด้อ สิหลุดแล้วพี่น้องครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้องครับ แบบใหญ่พี่น้องครับ นี่หลังหนึ่งพี่น้องครับ ใกล้ๆ กันนี่แหละ บ่รู้อยู่บ่พี่น้องครับ แต่ว่าดึงแฮงอยู่พี่น้อง เอาลองเบิ่ง ใช่ละ สายมันอยู่ใช่ หล่อนพี่น้องครับ หลังนี้ก็ดึงพี่น้องครับ อยู่บ่ นี่หล่อนล่ะ หล่อนละบ่พี่น้อง เดี๋ยวว่าสิเกตดึงเบิ่งพี่น้องครับ โอ้ คือบ่ยอมอีก ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ยมยึบยึบยึบเลยพี่น้อง เอาซี่เกตผูกเชือกไว้พี่น้องพี่ นี่เอ็นพี่น้องครับ ยึบยึบยึบ เอา เอา พี่น้อง ปลานิลพี่น้องครับ ใส่ 3 นิ้ว มินิ มินิทอดพี่น้อง มินินึ่ง มินิทอด ปลาแดดเดียวก็ทอดแซ่บพี่น้องครับ นี่กินกับตำส้มบักหุ่งพี่น้อง เอาขออนุญาตเก็บพี่น้องครับ มันๆ พี่น้อง แต้มที่เท่าไหร่บุเลย แต้ม 6 พี่น้องครับ นี่หาแล้ว ตัวนี้ 6 พี่น้องครับ ปกติสิได้ 7 ครับ หลุดไปตัวหนึ่ง เอาเก็บก่อนพี่น้องครับ แล่นแล้วพี่น้อง แล่นแล้วพี่น้อง ดึบดึบเลยพี่น้อง ดึบเลยพี่น้อง เอ้ย โอ้ ดึงแฮงพี่น้อง ดึงแฮง โอ้โห ดึงแฮงพี่น้อง โอ้โห เอาขึ้นก่อนพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งพี่น้องครับ ใส่สวยเลยพี่น้อง โอ้ เหยียบไปก่อนเด้อ โอ้ ใส่งาม ใส่งามพี่น้องครับ นี่มันต้องจั่งซี้แม่พี่น้อง ต้องรุ่นนี้แม่มันจะงาม โอ้ แบบใหญ่เลยพี่น้องครับ แดงจึ่งขึ่ง เอาขออนุญาตเอาก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหลุด มันมานพี่น้อง หลังนี้ก็ส่งดึงๆ พี่น้องครับ ต่อออกจากหลังตึกตัวใหญ่หนึ่ง ส่งดึงๆ อยู่พี่น้อง โอ้ ตอดซื่อๆ พี่น้องครับ ตัวนี้ส่งดึงพี่น้องครับ ส่งโยนพี่น้อง อ้าย ถืกบ่เนาะ ส่งโยนเยิบๆ อยู่พี่น้องว่าหั่น โอ้ ถืกอยู่พี่น้องครับ ไซส์กำลังสวยเลยพี่น้อง กำลังงามพี่น้องครับ 3 นิ้วนี่แหละพี่น้อง ทอด ทอด ใส่ทอดพี่น้องครับ งามๆ พี่น้องครับ เก็บก่อนเด้อพี่น้อง ตัวนี้ก็ส่งดิ้นพี่น้องครับ ส่งดิ้นอยู่ตัวนี้ งึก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 อยู่พี่น้อง ถืกบ่พี่น้องครับ ดึงมันก่อน โอ้ ตอดต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้อง บ่ย้านเลย น่าจะอันน้อย ตัวนั้นก็ถืกหลังนั่นพี่น้องครับ ไปพี่น้อง เอาเงียบเงียบอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งตัวใหญ่บ่พี่น้องครับ มันบ่แห้งหรอกพี่น้อง น่าจะตัวส่ำ 3 นิ้วนี่แหละนะ ดีแล้วพี่น้อง โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ โอ้ ดึงพี่น้อง ดึง โอ้ ขออนุญาตเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ใหญ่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 พี่น้อง โอ้ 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 ดึงเลยพี่น้อง ขออนุญาตปลดเด้อพี่น้องเด้อ ย่านมันหลุดพี่ อันนี้เห็นดึงด้นแล้วพี่น้อง เงียบเงียบเงียบด้นเติบเลย ตาบ่พี่น้อง เห็นดึงด้นเติบเลยครับ เอา จับเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ดึงซื่อๆ ดอก ส่งคือซื่อๆ ครับพี่น้องครับ สรุปยอดใส่เบ็ดยามกลางเว็นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าฮอดบ่าย 3 พี่น้องครับ สรุปยอดขี้คร้านมาอีกแล้ว ได้ 10 แต้มพี่น้องครับ บักเอฟได้สามแต้มใหญ่ๆ บักเอฟใหญ่ๆ เลยสามแต้มพี่น้อง ครับพี่น้อง 10 แต้มพี่น้องครับ 10 แต้ม ครับ มันๆ คือเก่าครับ ขนาดใส่ยามกลางเว็นเลยนี่พี่น้อง ครับ คือเก่าแล้วครับ คือเก่าคือหลังแล้วพี่น้องครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถืกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีเกียรติเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องครับ มันๆ ครับ 10 แต้มครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม